สวัสดีท่านผู้ชมครับผม วันนี้ผม พาทุกคนมาดูรถเกี่ยวข้าวครับคันนี้ก็ เห็นว่าปล่อยขายนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่า
วันนี้ <laughs> คุณพ่อนั่งรอเลยนะ
ตาดอก
นี่คุณแม่นะครับผมนี่คุณแม่อายุเท่าไหร่นะนี่
70 71เลยนะ
71คุณพ่อล่ะ
73โจ 74
73เนาะ
74 แล้วตาจะเข้า
แล้ว
อ๋อ
74แล้ว
เป็นยังไงถึงอยากจะขายรถเกี่ยวพ่อ
ไอ้เพราะว่ามันแก่แล้วไม่ไหว
แก่แล้วเนาะอายุ
ไหม
ครับ
มากแล้วเนาะ
ครับ
สังขารไปไม่ได้นาย
เจ็บเข่าคอ
เออ
ก็อายุมากแล้วเนาะส่วนลูกหลานก็
จ้าสังขารเขาไปไม่ได้
ไม่มีใครมาช่วยดูแลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถเกี่ยวของไทยเส็ง เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไทยเส็งซุปเปอร์จิ๋วเนาะ
ครับ
ออกปีไหนครับนี่
3 ปี 4 ปีเข้า4 ปีนี่แหละ
เข้า 4ปีนี่แหละ
4 ปีเนาะ
ครับ3 ปีใช้งาน3 ปี รวมไปแล้วไม่ถึงพันกว่าไร่มั้ง
ฮะ ยังไม่ถึงพันไร่
<laughs> ครับ <laughs> ก็
<laughs> โอ้ไม่ถึงพันไร่เนาะ
ครับ
แต่รถก็สภาพดีมากเลยเนาะดูแลดีมากครับไม่ถึงพันไร่4 ปี
<laughs> 3 ปี
ก็ใช้เกี่ยวแต่ นาเจ้าของเนาะ
ครับ
จ้า
โดยมาก นาก็ประมาณเท่าไหร่
น่าก็ประมาณ100 กว่าไร่ 140 กว่าไร่จัง
100 กว่าไร่นะเราที่เหลือก็รับจ้างทั่วไป
นิดน้อย
แต่ก็ไม่เยอะไม่เยอะเนาะไม่เยอะนะครับ ซุปเปอร์จิ๋วตัวนี้นี่สเปคของเขานี่ช่วงล่างนี่ 10 HP นะครับ 10 HP 41 ข้อ โรลเลอร์ D2 นะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องฮีโน่ครับผมJO7C เป็นเครื่องยนต์5 สูบ พร้อมเทอร์โบ1ตัวนะครับ แล้วก็ ตู้ เป็นเลสทั้งคันพร้อมปากเกี่ยวนะครับตัวนี้ ปากเกี่ยวก็อยู่ที่2 เมตร 70 34 ใบเมตรนะครับผม อุ้มข้าวก็บรรจุข้าวได้อยู่ 1,500 กิโลหรือว่า1 ตัน 5นะครับ นะ รถสวยๆเดิมๆครับผม เกี่ยว ไม่ถึงพันไร่นะ เพราะว่างั้นแหละ น่าจะจริงอยู่เพราะว่ารถนี่ช้ำน้อยมากนะครับ ส่วนปั๊มก็เป็นปั๊มของไดกินนะผมปั๊มแฝด เบอร์ 22 นะครับ ปีที่แล้วนี่ก็ ประกาศขายเหมือนกันนะ แต่ก็ ยังขายไม่ได้นะครับผมปีนี้หลวงพ่อก็ดันราคาลงให้หน่อยเนาะ
ครับ
ดันราคาลงให้หน่อยก็ได้คุยกับคุณพ่อแล้วว่า รถเกี่ยวก็ขายอยู่ประมาณ 850,000เนาะคุณแม่
ครับครับ
จ้า
ราคาที่เราคุยกันนะครับ <coughs> ปีที่แล้วนี่ ตั้งราคาไว้เท่าไหร่อะ
นี่เอง
ตั้งเป็น 1 ล้าน
ล้านสาม
โอ้หลานสองหลานสาม
ล้านสาม
อันนี้ไม่ถึงตั้งรถนู่นด้วย
ไปน้อย
แต่รถบรรทุกด้วยคันนู่น
อันนี้ก็ขายเฉพาะรถตั้งปล่อยรถเกี่ยวนะมีรถเกี่ยวด้วยเทรลเลอร์ด้วยครับผมเทรลเลอร์ก็เป็นเทรลเลอร์หัวยาว เทรลเลอร์หัวยาวเนี่ยก็ขายอยู่เหมือนกันนะครับสองเพลาหรือเพลาเดียว
จริงๆ 10 ล้อน้ำเด้งกับเพลาเดียวเราเสาจำ
ใช่
เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ
ครับ
เดี๋ยวค่อยไปดู
เอาเดียวอ่ะนายกล้องเรื่องมาค้างมือ
เทนหอย10 ล้อใหญ่
นั่นแหละมัน 10 ล้อมัน 2เพลาแหละแต่มันขับ
มีเพลาดี
อ๋ออ๋อเออจอเมนเด้งเต้
1ขับ 2 อะไรเงี้ย
ไม่เคย
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูครับผมเดี๋ยวเรามาดูรอบคันนะครับมาคุณพ่อมาดูหน่อย รถเกี่ยวโรลเลอร์นะครับ โรลเลอร์ตัวนี้นี่น่าจะ ล่างน่าจะอยู่ที่9ลูกนะครับผม บน2นะครับ นี่ครับ ก่อนจะเดิน10 HT นะครับ เลททั้งคันนะ ดูหนวด1 ตัน 5นะครับ รถใช้งานปกติครับผมไม่มีการ เฉียวการชนมานะ <laughs> ไม่มีการเฉียวการชนมาตัวนี้เป็น รุ่นใหม่เลยนะเป็นสีทองนะครับ สีทอง ซุปเปอร์จิว เกลียวดันเลด นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของทางซุปเปอร์จิวนะ ใครสนใจก็มาดูได้ครับผมดีกว่าเราไปซื้อคันใหม่ ราคาแตะเกือบ2 ล้านนะถ้าซื้อใหม่ ถ้าซื้อคันนี้ไปก็ถือว่า ราคาในน่าสนอยู่นะครับ สำหรับใครที่มองซุปเปอร์จิ๋ว นะครับ ช่วงล่างก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ยังไม่มีรอยร้าวนะครับ ยังไม่มีรอยร้าว เฟรมอะไรก็ยังดีอยู่ครับ นะ ไทยเสียงนี่จะเป็นมอเตอร์ ขับปากนะครับใช้มอเตอร์ของคายาบ้านะครับ รอบคัน ก็จะประมาณนี้นะครับ รถไม่ค่อยช้ำนะผมไม่ค่อยช้ำ ใช้งานดีเลยนะครับ ในสเปคนี่ มันบอกว่าเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบ180แรงม้าครับแต่เห็นคุณพ่อบอกว่า ตัวนี้เครื่องยนต์นี่สั่งพิเศษนะครับ สั่งพิเศษเป็นเครื่องยนต์5สูบ นะครับ เป็นฮีโน่ JO7C ครับ5สูบ พร้อมเทอร์โบมาเทอร์โบของอะไรเดี๋ยวมาดูกัน สีโกศักครับผม ขึ้นชื่อ เทอร์โบนี้โด่งดังอยู่นะในวงการนะครับรู้กัน
ก็เมื่อรถ10 ล้อว่า
ไปเดี๋ยวไปดูเทรลเลอร์ด้วยนะครับผมอันนี้รถเกี่ยวนะครับสเปคประมาณนี้เลยนะ ปั๊มแฟดนะปั๊มแฟดของไดกินนะครับ22 850,000ครับ850,000โอ้โหราคานี้สุดจัดเลยนะ สุดจัดจริงๆนะครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ 0808432910 นะครับ อันนี้ก็ ไม่ต้องพูดมากกันนะถือว่า รถยังใหม่อยู่ครับยังใหม่อยู่ ภายในภายในแล้วก็ยังดีอยู่นะครับสนิมไม่ค่อยจับหรอกเพราะว่ามันเป็นเลสสแตนเลสทั้งคันนะครับ เอาเฉพาะคนที่สนใจจริงๆก็มาดูได้ครับผมอยู่ที่บุรีรัมย์ นะครับเอาเดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันหน่อย ช่วงล่างครับ เดิมๆไม่มีเยิ้ม ไม่มีรั่วไม่มีรั่วซึมนะครับ ใบแท็กตัวนี้ก็อยู่ประมาณ70นะ70เซนนะครับ ใบแท็ก ตะแกรง ยังเอี่ยมอยู่ครับผม นะ ข้างในนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม FC ไทยเส็งซุปเปอร์จิ๋วนะครับ เอา ฝากกันไว้ด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ใครสนใจก็มาดูได้ครับผม คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ